มีอะไรจะฝากถึงรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ไหมคะ
ท่านใดครับเป็นใคร
ท่านใดก็ได้ที่น่าจะต้องมาแล้วคิดว่าท่านอยู่ในแวดวงตรงจุดนี้ค่ะคุณสมบัติที่จะฝากไว้ว่าวันหนึ่งที่ท่านไม่อยู่แล้วแต่อยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับน้องๆและกำลังพลทุกคนเพื่อให้รัฐมนตรีได้ดูแลนะคะ
ก็ให้เป็นกำลังใจให้ท่านครับ ผมคิดว่าถ้าถูกคัดเลือกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผมเชื่อมั่นว่าท่านก็ทำหน้าที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ผมเองแล้วก็กองทัพบกเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่ง ที่ถูกต้องอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้ครับท่านใดก็ได้ที่ถูกคัดเลือกมาผมว่าผู้ใหญ่เขามี วุฒิภาวะในการคัดเลือกบุคคลที่จะเหมาะสมอยู่แล้วครับเราต้อง
จริงๆท่าน
ท่านครับขอ
คอยดู
มีคนในใจไหมคะ
เรียนถาม ขอเรียนถามสองเรื่อง
มีคนในใจไหมคะที่เป็น
ไม่มีครับไม่มี
ท่านขอเรียนถามสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องโดรนที่ลุกล้ำเข้ามาแล้วก็เรื่องที่สองก็คืออยากยืนยันเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือมีชีวิตของพลโทสไลดึกครับ
อ๋อตัวนี้เรื่องแรกนะเรื่องโดรนเราเข้าใจอันนั้นเป็นเรื่องยุทธวิธีเป็นเรื่องอาวุธ
ครับ
ไกลบัตรต่อสมรภูมิเราก็กองทัพก็ไปดำเนินการ เต็มที่ในห่วงเวลาที่มีอยู่แล้วครับนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเราก็ดำเนินการในส่วนนี้อยู่แล้ว ในการตอบโต้ในการแอนตี้โดรนในการค้นหาอะไรต่างๆเป็นเรื่องของยุทธวิธี
ครับ
ที่ทหารเราให้ความสำคัญ
แอนตี้โดรนนี่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มอีกกี่ลำครับ
เราได้แจ้งไปแล้วครับก็มีเป็นยอดนั้นเราน่าจะหลักร้อยนะครับนี้เรา ประสานกับท่านอาจารย์ปานเทพอยู่ท่านอาจารย์ปานเทพก็ช่วย ในส่วนนั้นมาและกองทัพบกก็จัดหาเพื่อใช้ในระยะยาวด้วยแล้วต่อไปนี้โดรนจะมีการใช้อย่างแพร่หลาย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะตามแนวชายแดนในภาวะปกติด้วยในพิธีที่สำคัญต่างๆแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ถ้าเราได้มาแล้วก็จะได้ใช้ไประยะยาว
ครับ
ส่วนเรื่องท่าน พลโทสไลดึกนี่ก็ อันนี้เป็นคนที่รู้ดีที่สุดก็คือเขมรนะครับ เพราะว่า เราก็อยู่ฝั่งนี้เราก็รู้เท่ากันแต่การเสพสื่อก็ขอให้ พวกเราได้ดูแล้วก็คนที่ตอบคำถามน่าจะเป็นให้กระทรวงกลาโหมดีกว่าแล้วก็ให้ฝ่ายที่เขาผู้หลักผู้ใหญ่ทางประเทศเขมรเขาได้ออกมาพูดดีกว่า เราไม่ทราบว่าเขายังอยู่หรือไม่นะครับ
ท่านแม่ทัพคะมันมีกระแสในโซเชียลมีเดียที่พูดถึงท่านว่า ท่านไม่ได้อยู่กับลูกน้องที่แนวหน้าแต่ว่าท่านมาอยู่ในกรุงเทพซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการที่ท่านใกล้จะเกษียณอายุราชการไหมอยากให้ท่านได้ชี้แจงเรื่องนี้กับสังคมค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับที่มีแนวคิดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ คือจริงๆผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนี่ มันจะมีตามลำดับชั้นอยู่แล้วนะครับมีผู้หมวดผู้กองผบ.ร้อยผู้พันปัจจุบันนี้ก็มีรองแม่ทัพ ที่ท่านอยู่ที่นั่นประจำมีผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี อยู่ประจำ ในห่วงนี้ห่วงในการ ปรับสภาพเสริมความมั่นคงแล้วก็ ห่วงการเจรจา ก็ถือโอกาสนี้ผมก็ถือโอกาสนี้มา พบปะมาพูดคุยกับน้องๆลูกหลานในสถานศึกษาที่เขาอยากจะทราบแล้วก็อยากจะขอพบลุงกุ้งลุงแม่ทัพกุ้งบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะครับผมก็ทำหน้าที่ในห่วงที่ว่างเว้นจากการที่ไม่ได้รบกันเนี่ย ผมก็ฉวยโอกาสนี้มาพบปะ พี่น้องประชาชนแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาแต่ถ้ามีการรบเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วครับ เมื่อมีเวลาผมก็วนเข้าไป มันก็มีผู้บัญชาตามระดับชั้นอยู่แล้วก็ฝากพี่น้องที่มีความคิดว่าเป็นห่วงนะก็เช่นกันครับก็เป็นห่วงแต่นี่เราก็ ทำหน้าที่ให้มันครอบคลุมในหลายๆมิติพร้อมกันในส่วนที่เราทำได้ นะครับก็ฝากไปถึงพี่น้องคนไทยที่คิดว่าทำไมแม่ทัพไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดคือแม่ทัพมีงานค่อนข้างที่จะทั้ง20จังหวัดด้วยแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆสถานศึกษาเขาอยากให้ไปพบลูกหลานเราเราก็ทำหน้าที่ ทุกวันครับตอนนี้ทุกวันในส่วนที่เราทำให้ประเทศชาติบ้านเมือง ได้มีความรู้รักสามัคคีกันทำได้ก็จะทำ ส่วนถ้ามีการแนวโน้มสถานการณ์ไม่ดีก็แน่นอนชัดเจนนะครับผู้บังคับหน่วยต้องอยู่ที่นั่น
ท่านยืนยันว่าท่านไม่เล่นการเมืองแน่นอนใช่ไหมครับ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆสื่อครับ เดี๋ยวพอดีแม่ทัพท่านมีภารกิจออกต่อ
เราไม่เล่นครับ
ท่านยืนยันว่าท่านไม่เล่นการเมืองแน่นอนใช่ไหมครับเพราะบางคนมองท่านเป็นความหวังที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง
เราไม่อยู่แล้วครับ ก็รอดูครับ รอดูว่าคุณพูดจริงหรือเปล่า
ช่วงที่เดินสายมีประโยคไหนทัชใจแบบท่านแม่ทัพมากที่สุดไหมคะเวลาเจอประชาชนเจอน้องๆเจอคนทั่วไปที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเขามาพูดกับเราแล้วมันทัชใจเรา
คือเขาฝากความหวังแล้วก็อย่าทิ้งพวกเขา
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ๆสื่อครับ
คืออย่าทิ้งพวกเขา ขอบคุณมากครับ